สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงฐิติพร ภักดีพิบูลย์จากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล Ramathibodi ในวันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อ Rehabilitation for Gait Disorder in Elderly สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการทรงตัว เวชศาสตร์ฟื้นฟูสามารถช่วยได้อย่างไรนะคะ
ค่ะสำหรับประเด็นที่จะกล่าวถึงในวันนี้ประกอบด้วยวงจรการเดิน การเดินที่เปลี่ยนไปเมื่อเข้าสู่วัยชรา และการรักษาด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูในผู้สูงอายุที่มีปัญหาดังกล่าว หนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงวัยก็คือการเดินไม่มั่นคง และก็ลดการเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อผู้สูงวัยมีการเดินช้าลงและหกล้มบ่อย จะทำให้ลดการเคลื่อนไหวทางกาย กิจกรรมทางกายนำมาซึ่ง negative health outcome สูญเสียความสามารถโดยรวมหลาย ๆ ด้าน และผลกระทบทางเศรษฐกิจในเรื่องของการพึ่งพาผู้ดูแลและก็ค่าใช้จ่ายในการรักษา สำหรับสาเหตุของการทรงตัวการเดินที่ไม่มั่นคงนั้นแบ่งออกเป็น intrinsic และ extrinsic factor extrinsic factor ได้แก่ สิ่งแวดล้อมภายนอก รองเท้าที่ไม่เหมาะสมและเกิดการลื่น สิ่งกีดขวางในทางเดิน สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือการใช้ยาหลาย ๆ ชนิดที่มีผลต่อการทรงตัว สำหรับ intrinsic นะคะคือปัจจัยภายในร่างกาย เกิดได้จากการเสื่อมถอยของระบบต่างๆ ตามวัยนะคะ หรือเกิดจากโรคประจำตัว ความเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมานะคะ ร่วมกับปัจจัยทางจิตใจ เช่นกลัวการหกล้มและไม่กล้าเข้าสังคม สำหรับปัจจัยทางร่างกายหรือ intrinsic factor นะคะ หากจะกล่าวโดยละเอียดนะคือระบบที่ควบคุมการทรงตัวนั้น เกิดจากการประสานกันของ ซี เอ็น เอส musculoskeletal และก็ sensory system ซี เอ็น เอส สั่งการให้เกิดการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ส่วน sensory นั้นส่ง feedback กลับมาให้สมองรับรู้และสั่งการให้เหมาะกับที่เข้ามากระทำต่อร่างกายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสีย balance แต่หากว่ามีการเสื่อมถอยของระบบที่สำคัญ สาม ระบบนี้ยกตัวอย่างเช่น ซี เอ็น เอส นะคะ เมื่อเกิด dementia หรือในเรื่องของ โรคต่างๆของสมอง การตัดสินใจการสั่งการก็จะช้าลง ไม่สามารถทำการเคลื่อนไหวที่ complex หรือว่าเป็น dual task ได้ เช่น เดินถือของไปด้วย หรือเดินคุยไปด้วย หรือเมื่อเดินและไม่มองก็สะดุดได้นะคะ เรื่องของ musculoskeletal เช่น degenerative joint ทำให้เกิดปัญหา joint pain limit motion ต่างๆ เรื่องของ sarcopenia ทำให้ muscle strength muscle performance นั้นลดลงนะคะ ส่วน sensory เรื่องสายตาที่กะระยะ ไม่ได้ แม่นยำหรือว่ามองไม่ชัดเจน เรื่องของ peripheral neuropathy ที่ทำให้เท้าชา หรือว่า สัมผัสในเรื่องของพื้นผิวที่เหยียบไปได้ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ทำให้เดินไม่มั่นคงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่ Gait Cycle นะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานนำไปสู่การวางแผนรักษาสำหรับผู้ที่มีปัญหาการเดินและการทรงตัว Gait Cycle คือ Sequence ของ Movement ที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินนะคะ จะประกอบด้วยช่วงที่เป็น Stance Phase และ Swing Phase Stance Phase เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Gait Cycle ก็คืออยู่ในช่วงที่เท้าเหยียบพื้นเพื่อให้เกิดความมั่นคง ส่วน Swing Phase นั้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Gait Cycle นะคะ Swing Phase คือในช่วงที่มีการยกเท้าพ้นพื้นทำให้ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ทำให้ลำตัวเคลื่อนไหวตามไปด้วยนะคะ จากภาพนะคะจะเห็นในเรื่องของเท้านะคะ เมื่อเท้าสัมผัสพื้นจะมีช่วงที่ Single และ Double Support สลับกันไป ก็คือเหยียบพื้นด้วยขาหนึ่งข้าง และเหยียบด้วยขาสองข้างสลับกันไปต่อเนื่องกันไป นอกจากนั้นแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงมุมของข้อต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสะโพกข้อเข่าข้อเท้านะคะ ลำตัวแล้วก็แขนนะคะ ตลอดช่วงการเดิน สำหรับในผู้สูงวัยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในการเดินนะคะ ใน gait parameter ที่พบบ่อยแล้วก็สัมพันธ์กับการหกล้มนะคะ ประกอบด้วยการเดินที่ช้าลงส่งผลทำให้ไม่สามารถเดินในระดับที่ออกสู่ชุมชน หรือเดินในช่วงที่มีพื้นผิวสัมผัสที่มีความยาก เช่นเดินขึ้นทางชันหรือบันไดหรือทางที่มีพื้นที่ขรุขระได้นะคะ หรือ step length ระยะก้าวที่สั้นลงทำให้เดินช้าตามมา เรื่องของ Double Limb Support ที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะคะ เมื่อเพราะว่าเมื่อ Single Support เนี่ยจะไม่มั่นคงใช่ไหมคะ จะต้องรีบวางเท้าอีกข้างเข้ามาช่วยกัน เพื่อให้รับน้ำหนักลำตัว แล้วก็เกิดการยืนที่มั่นคงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น Double Support ก็จะต้องเพิ่มขึ้นตามมาใน Gait Cycle อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ Gait Variability ก็คือมีความไม่สม่ำเสมอในพารามิเตอร์ต่างๆ มีความไม่สัมพันธ์ของระยะก้าวของขาขวาขาซ้าย หรือในข้างเดียวกันนะคะ มีในเรื่องของ Step Length ก็คือระยะก้าวของแต่ละก้าวที่ไม่มั่นคงนั่นเอง หรือว่ามีความไม่สม่ำเสมอในก้าวแตกต่าง นอกจากนั้นแล้วจะมีการลดลงของในเชิงมุมของข้อต่อต่างๆที่สำคัญของสะโพกข้อเข่าและข้อเท้า ปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้เดินช้าลงและไม่มั่นคงนั่นเอง
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในส่วนของในผู้สูงอายุบางรายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีปัญหาตอนเดินอย่างเดียว ช่วงเปลี่ยนแปลงท่าทาง เช่นจากนั่งไปยืนนะคะ ก็จะส่งผลทำให้มีการยืนเดินที่ สตาร์ทการยืนที่ไม่มั่นคง ยกตัวอย่างเช่น จากในรูปนะคะ ช่วงที่เราลุกจากเก้าอี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมี phase ต่างๆ อยู่สี่ phase ก็คือช่วงที่เริ่มโน้มตัวมาข้างหน้าอ่าสมมติจากสีฟ้านะคะ ก็คือหลังพิงเก้าอี้ สีเขียวต้องโน้มตัวมาข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็สีเขียวเข้มก็คือโน้มลำตัวไปด้านหน้ามากขึ้นนะคะ จะเห็นว่าจุดน้ำหนักแกนกลางของตัวเนี่ยก็จะตกไปด้านหน้าเรื่อยๆนะคะ จนถึงช่วงที่ยืนนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงสำคัญที่ต้องใช้กำลังของกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ quadriceps ที่มีหน้าที่จากงอเข่าปรับมาเป็นเหยียดเข่าเนาะจากเห็นว่าจากฟ้าไปแดงเนี่ยจะต้องจากเข่างอเป็นเข่าเหยียด ก็คือ quadriceps ต้องทำงาน อีกส่วนหนึ่งก็คือ gluteus maximus นะคะมีหน้าที่ extension ของ hip เนาะก็จะเห็นว่าปกติถ้านั่งสะโพกงอมาเป็นสะโพกเหยียดเนาะในท่ายืน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกำลังกล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อสะโพก และนอกจากนั้นก็จะเป็น back extension muscle นะคะ ก็คือสรุปว่ากล้ามเนื้อที่สำคัญเนี่ย back extensor hip extensor แล้วก็ knee extensor ก็มีส่วนช่วยสำคัญในช่วง ลุกขึ้นยืนช่วงแรกๆนะคะ แล้วส่วนในช่วงที่ยืนแล้วจะทำให้ยืนมั่นคงก็จะเป็นหน้าที่ของ ankle plantar flexion หรือว่า gastrocnemius เพื่อทำให้ stabilize ก้าว stabilize เท้าให้ติดพื้นนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อก็จะมีส่วนสำคัญแต่ละเฟสต่างกันออกไป เพราะฉะนั้น ถ้าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบว่าอาจจะมีกล้ามเนื้อแถวสะโพกอ่อนแรง เพราะนั้นช่วงที่เขาจะลุกยืนจากเก้าอี้ก็จะยืนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลทำให้ล้มตอนที่จะลุกจะเห็นบ่อยๆว่าในบางรายคนไข้บอกว่า ตอนกลางคืนจะลุกไปห้องน้ำเนี่ยล้มลง เพราะว่าช่วงที่เปลี่ยนจังหวะจากนั่งไปยืนยังไม่ต้องเริ่มเดินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยถ้าเรารู้ว่า mechanic เกิดจากอะไร แล้วก็ analyze ได้ถูกว่าคนคนไข้รายนี้ ล้มตอนช่วงไหน ล้มจังหวะไหนเกิดจากกล้ามเนื้ออะไร แล้วมันจะมุ่งไปสู่การรักษาที่พุ่งเป้า แล้วก็เจาะจงทำให้แก้ปัญหาได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่พูดไปเนี่ยจะเป็นช่วง phase การเดินที่เปลี่ยนไปเนาะจังหวะการเปลี่ยนแปลงท่าจากนั่งไปยืนที่เปลี่ยนไปนะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเมื่อเวลาที่เขายืนเดินแล้วเนี่ยกรณีมีแรงกระทำไม่ว่าจะเป็นคนมาชนเนาะหรือว่าไปสะดุดอะไรเนี่ยเขาต้องพยายามปรับสมดุลร่างกายให้ให้ไม่ไม่เกิดปัญหาเรื่องหกล้ม โดยการ maintain ในเรื่องของ center of gravity ของร่างกายให้อยู่ใน base of support นะคะก็คือเหมือนน้ำหนักตัวเนี่ยจะต้องตกอยู่ในฐาน base of support base of support เนี่ยตัวกำหนดหลักๆก็คือเรื่องของ เท้าทั้งสองข้างที่เป็นตัวกำหนดระยะนะคะแล้วก็ ทิศทางของลำตัว เช่น สมมติตัวโน้มไปข้างหน้า base of support เนี่ยตกลงหน้าเท้าเนาะก็จะทำให้คนไข้ล้มไปข้างหน้าได้นะคะ หรือในบางรายเนี่ยมีการเอียงออกด้านข้างนะคะ base of support ก็เอียงออกไป ก็คือลำตัวเนี่ยอยู่นอกนอกพื้นที่ของของระยะเท้าสองข้าง เพราะฉะนั้นก็จะล้มด้านข้างได้นะคะ คราวนี้ strategy ที่เป็น postural strategy ไม่ว่าจะเป็น ankle หรือ hip นะคะ หรือว่าการที่เรียกว่า suspensory strategy ที่มีการย่อตัวก็คือทำให้ ซี จี ของเราเนี่ยต่ำลง หรือแม้กระทั่ง step ไปข้างหน้านะคะ เวลามีคนมาชนแรงๆ นึกนึกสภาพเวลาที่เรายกตัวอย่างเคยขึ้นรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้าแล้วมีคนมากระแทกเนี่ยค่ะกระแทกแรงๆ เราก็ต้องก้าวเท้าออกไปเพื่อให้ทันกับตัวที่โน้มไปข้างหน้านะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง แต่ในผู้สูงอายุปฏิกิริยานี้อาจจะไม่ได้เร็ว หรือบางครั้งติดฝืดช้านะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหาล้มได้นะคะ คราวนี้หลังจากทราบเบื้องต้นว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในผู้สูงวัยที่ทำให้หกล้ม คราวนี้มานำมาสู่การประเมินนะคะ เราต้องประเมินอะไรบ้าง เราประเมินเพื่อค้นหาปัญหา แล้วก็ประเมินเพื่อวางแผนการรักษานะคะ อันนี้แผนภูมิที่โชว์ไปเนี่ยเป็นแผนผังของในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของการเดินการทรงตัวที่ไม่มั่นคงนะคะ ตามแนวทางขององค์การอนามัยโลกนะคะ ก็จะมีการกำหนดไว้ในแผน ไอ โคป นะคะ คือ Integrated Care for Older People เนี่ยค่ะ ได้กำหนดไว้ว่าในผู้สูงอายุเนี่ยที่ เบื้องต้นที่เราสงสัยว่ามีปัญหาการเดินไม่มั่นคง เช่นเดินช้าลง เคยหกล้ม อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะนำมา screening ก่อน ขบวนการ screening เนี่ยในในตาม guideline เนี่ยก็แนะนำให้สกรีนที่เป็น ลุกนั่งลุกยืนจากเก้าอี้ก็คือ chair rise test นะคะ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยลุกยืนจากเก้าอี้ห้าครั้งนะคะ ถ้าทำได้ภายใน สิบสี่ วินาทีเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นการแนะนำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็แนะนำเพื่อป้องกันการหกล้ม แต่ในกลุ่มที่ทำไม่ได้ทำอะไรต่อนะคะ ก็ต้องประเมินให้เจาะจงขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจะประเมินในเรื่องของ physical performance test นะคะ ซึ่งจะกล่าวรายละเอียดถัดไป ก็จะเป็นประเมินความสามารถในเรื่องของ การเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุนะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้ก็คือสกอร์เนี่ยอยู่ในช่วง สิบถึงสิบสอง คะแนนนะคะ ก็คืออยู่ในกลุ่มที่ถือว่าเคลื่อนไหวปกติ ก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าการให้คำแนะนำในเรื่องของการ ป้องกันการหกล้มหรือว่าออกกำลังกายนะคะ แต่ในส่วนที่ทำแล้วก็คะแนนต่ำก็คืออยู่ในช่วงที่ ศูนย์ถึงเก้า คะแนนเนี่ยจะต้องให้การดูแลอย่างเข้มข้น ในองค์ประกอบหนึ่งก็คือการ rehabilitation ก็คือการให้การฟื้นฟูร่างกายนะคะ โดยเวชศาสตร์ฟื้นฟู คราวนี้ในวันนี้ก็จะนำไปสู่ประเด็นว่าขบวนการอะไรบ้างที่เมื่อ detect ได้ว่ามีปัญหา limit mobility แล้วก็จะส่งมาให้แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูดูนะคะ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูก็จะประเมินปัญหาที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น extrinsic factor polypharmacy นะคะ หรือว่าประเมิน สภาวะ ความถดถอยของร่างกายผู้ป่วยว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็วางแผนการรักษาค่ะ ในประเด็นในเรื่องของในรายละเอียดของเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ย ก็เดี๋ยวขอนำต่อไปนะคะ คือเมื่อเราประเมินได้เบื้องต้นตาม guideline เราทราบว่าผู้ป่วยมีปัญหานะคะ เสี่ยงแล้วก็จำเป็นต้องได้รับการรักษา ต่อไปแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูก็ประเมินต่อว่าเราจะหาปัญหาเขาอย่างไรนะคะ มันมีการประเมินหลากหลายการประเมินที่เป็นการประเมินมาตรฐานที่ใช้การประเมินการทรงตัวนะคะ ซึ่งแต่ละ การประเมินเนี่ยก็มีข้อจำกัด แล้วก็มีประโยชน์แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของ single leg stand นะคะ เป็นการประเมินร่างกาย โดยให้ผู้ป่วยผู้สูงอายุเนี่ยยืนขาเดียว และดูว่ายืนได้นานแค่ไหน โดยจับเวลานะคะ หากยืนได้น้อยกว่า สิบ วินาที ก็ถือว่ามีปัญหาการทรงตัว ถ้าในกลุ่มที่ประเมิน test นี้แล้วผู้สูงอายุยืนไม่ได้ ก็แปลว่า static balance หรือการทรงตัวขณะร่างกายอยู่นิ่งเนี่ยเขาทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาปัญหาต่อว่าเกิดจากอะไรนะคะ ถ้ากลุ่มที่ single leg stand ทำไม่ได้เนี่ยยกตัวอย่างว่าเรายืนขาเดียวไม่ได้เนี่ยมองได้ชัดเลยว่าอาจจะมีกำลังของขาก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาสะโพกข้างนั้นเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ หรือบางท่านอาจจะปวดก็ได้นะคะ ก็คือเรามาหาปัญหาต่อเช่นปวดไหมถ้าไม่ปวดกำลังมัดไหนอ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะ assess ต่อไป แต่ในบางรายเนี่ยถ้าเกิดยืนขาเดียวได้มั่นคงแปลว่า static balance หรือการทรงตัวขณะอยู่นิ่งอ่ะดี เราก็จะประเมินต่อว่าขณะเคลื่อนไหวเขาเป็นยังไงโดยให้ test time up and go test ก็คือลุกยืนจากเก้าอี้ แล้วก็เดินทางตรง สาม เมตร หมุนตัวแล้วก็เดินกลับมานั่งเก้าอี้นะคะ ก็คือแล้วก็มีมอนิเตอร์เรื่องของเวลาเช่นกัน อันนี้เป็นตัวอย่างของการวัด time up and go test ก็จะเห็นว่าจะมีในฟังก์ชันการลุกยืน การเดิน แล้วก็การหมุนตัวนะคะ เดินตรงเดินหมุนนะคะ ก็จะวัด หลักๆก็คือเป็น Dynamic Balance นะคะ ในเรื่องของการ treatment หรือให้การรักษาทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู ถ้าเราประเมินและอย่างเช่น ประเมินว่าคนไข้มีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่าเป็น part การทรงตัว เราก็จะมาดีไซน์การฝึกให้เจาะจง ถ้าคนไหนอ่อนแรงเนี่ยเราโฟกัสที่ training muscle ให้แข็งแรงก่อน หลักการก็คือปรับตามปัญหา ปัญหาคือกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็ฝึกให้แข็งแรงก่อน ถ้าในบางรายเนี่ยเราประเมิน ประเมินไม่ได้ไม่ได้สาเหตุที่แท้จริง เช่น พบว่าคนไข้ล้มเนี่ยเราไปให้คนไข้ฝึกทรงตัวเลย อย่างเห็นว่าไปฝึกไทชิไทเก๊กอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะฝึกฟื้นตัวได้เร็วนะคะ แต่ในบางรายถ้าเกิดเรา detect ว่ามีกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็คือฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงควบคู่ไปกับการฝึกออกกำลังกายประเภทฝึกการทรงตัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ key สำคัญของ treatment ของ rehab ประกอบด้วยอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง exercise นะคะ ประเด็นอื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของ physical modality หรือเครื่องมือกายภาพ อุปกรณ์ต่างๆที่มาช่วยรวมทั้งคำแนะนำนะคะ ประเด็นที่เราจะ เริ่มวันนี้หลักสำคัญก็คือเรื่องของ exercise นะคะ แต่ก่อนนำเข้าการออกกำลังเนี่ยอยากให้รู้ถึงทีมก่อนว่าตามที่กล่าวไปว่าในเรื่องของการให้การรักษาเนี่ยมันมีหลากหลายใช่ไหมคะหลากหลายการรักษา เพราะฉะนั้นก็ต้องมีทีมประกอบด้วยแพทย์ พยาบาล นักกายภาพ นักกิจกรรมบำบัด หรือว่าทีม social worker ที่ช่วยในเรื่องของการดูสิทธิสวัสดิการต่างๆ หรือแม้กระทั่ง Family Support นะคะหรือนักกายอุปกรณ์นี่ก็เป็นทีมที่ทำงานร่วมกัน แต่ในส่วนของการออกกำลังกายนั้นเนี่ยเน้นย้ำเป็นพิเศษว่า อยากให้เรียกว่าเป็น therapeutic exercise เป็นการออกกำลังกายเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพทั่วไป เพราะฉะนั้นต้องมีความเจาะจง มีปริมาณที่เหมาะสม เหมือนสั่งยานะคะก็ต้องสั่งให้ตรงกับโรค สั่งยาฆ่าเชื้อก็ต้องสั่งให้ตรงกับชนิดเชื้อที่เป็นนะคะ ออกกำลังกายก็ต้องออกให้ตรงกับประเภท ยกตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง เราก็ต้องฝึก strength training คนไข้พอแรงดีแล้ว เราจะให้ทรงตัวดีก็ต้องมาดีไซน์เฉพาะเป็น balance training นะคะ คนไข้ข้อติดตึง ขยับไม่ได้สุดก็ต้องฝึกเรื่องของ range of motion หรือว่า flexibility ร่วมไปด้วยนะคะ หรือในบางรายเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวนานร่างกายถดถอยทำได้นะ แต่เหนื่อยทำได้สั้น เราก็ต้องมาฝึก aerobic exercise คู่กันไปนะคะก่อนออกกำลังกายในผู้สูงอายุอย่าลืมเช็คในเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆที่ทาง medical ที่ไม่ stable หรือว่าความไม่สบายทางจิตใจ หรือว่าความรู้สึกกลัวการหกล้มนะคะก็ก็ประเมินทางกายทางจิตใจหรือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆ ร่วมด้วยนะคะ ถ้าผู้สูงอายุพร้อมนะคะ เราก็ต้องเตรียมการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย ก็คือหลักง่ายๆ ก็คือเริ่มจากน้อยไปมากง่ายไปยากนะคะแล้วก็ต้องมีการ warm up cool down เช็ค environment ความปลอดภัย อย่างเช่นพื้นลื่น ฝนตกอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเลือกให้เหมาะสม แล้วก็เลือกให้เข้ากับโรคประจำตัวของเขาด้วย ในบางรายที่เสี่ยงต่อการขาดน้ำหรือทานน้ำน้อย หรือคนไข้มีโรคประจำตัว ก็ต้องแนะนำเช่น ดื่มน้ำให้เพียงพอ หรือว่าเตรียมน้ำพกขวดน้ำไประหว่างการออกกำลังกาย เพื่อป้องกันการเป็นลมจากการเสียเหงื่อนะคะ หรือว่าที่สำคัญก็คือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและรองเท้าต้องเหมาะสมนะคะอ่าอย่างในบางรายเนี่ยใส่เสื้อคับแน่นไปฟิตไปก็จะมีปัญหาเรื่องของ เรื่องของการเป็นลมวูบระหว่างออกกำลังกายได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือข้อห้ามต้องเช็คก่อน ต่อไปก็คือเตรียมคนไข้ให้พร้อมขณะออกกำลังกายเพื่อป้องกันปัญหานะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวหรือโรคเรื้อรังที่อาการไม่ค่อยคงที่ ก็ต้องพบแพทย์เพื่อวางแผนการออกกำลังกาย หรือว่าทราบข้อห้ามสำหรับเฉพาะรายนะคะก่อนออกกำลังกายสำหรับไทเนี่ย ดังที่กล่าวไปแล้วก็ต้องมีความเจาะจง แล้วก็วางแผนให้เหมาะกับบุคคล ยกตัวอย่างนะคะเรื่องของ Balance Training เนี่ย นอกจากรู้ประเภทแล้วก็ต้องรู้ปริมาณ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ทำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวัน แล้วก็อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ สาม วันต่อสัปดาห์ นานถึงประมาณ สาม เดือนก็จะเกิดผลต่อเรื่องของพัฒนาการทรงตัว เริ่มจากง่ายไปยากอย่างไรก็คือ เริ่มจากอย่างเช่น ยืนต่อเท้านะคะเนี่ยก็จะเห็นว่าจากรูปเนี่ยยืนต่อเท้าถ้าทำได้แล้วก็ไปเดินต่อเท้านะคะ แล้วก็ต้องจับเกาะให้มั่นคง อาจจะจับสองมือ แล้วก็ลดเหลือจับหนึ่งมือ แล้วก็ปล่อยมือตามลำดับนะคะ หรืออาจจะให้คนไข้เดินยืนยกขาข้างเดียวก็คือ single leg แล้วก็จับเกาะราวนะคะ ต่อไปก็คือพอทำได้ดีมั่นคงแล้วก็ปล่อย เพราะนั้นก็คือดีไซน์การฝึก balance ก็คือมีการ challenge titrate จากง่ายไปยาก แล้วก็ทำใน safety environment อย่างในบางรายก็จะแนะนำให้คนไข้เกาะราว หรือว่าหาเก้าอี้นั่งเผื่อป้องกันการหกล้มหรือมี caregiver ร่วมด้วย พอเดินได้ดีแล้วก็อาจจะเป็นฝึกในการเคลื่อนไหวที่ มีการเคลื่อนที่มากขึ้น หรือว่ามีเปลี่ยนทิศทาง เช่นเป็นเลขแปดอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างสำหรับ ในบางรายที่มีข้อจำกัด เช่นปวดข้อ ข้อไม่สามารถเดินน้ำหนักลงกระแทกบนพื้นได้ก็ดีไซน์ให้ลงน้ำได้ แล้วก็มีการ ดีไซน์ท่าต่างๆนะคะ หรือในบางรายเนี่ยหากมีความจำเป็นแล้วก็สามารถเข้ามาฝึกในโรงพยาบาลได้ก็จะมีเครื่องมือที่ใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่น อุปกรณ์พยุงน้ำหนัก body weight support ก็คือเป็นราวพยุงเพื่อกันล้มด้วย แล้วก็ถ่ายเทน้ำหนัก บางคนปวดเข่าอะค่ะถ้ามีสลิงเนี่ยช่วยดึงเนี่ยก็จะช่วยลดแรงกระแทกต่อข้อเข่าได้ แล้วก็เมื่อเสียหลักก็จะปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็สามารถมีความมั่นใจ แล้วก็ฝึกท่ายากได้ แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ เพราะนั้นก็คือเป็นความสำคัญของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เข้ามาช่วย หรือว่า จะมีพวกเกมต่างๆอะค่ะทำให้คนไข้เกิดมีการ shift weight ไปทางทิศทางต่างๆ จริงๆแล้วก็หลักการเดียวกันเพียงแต่มีในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ มาช่วยนะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของ strength training exercise ก็คือให้กล้ามเนื้อแข็งแรง เราก็จะโฟกัสกล้ามเนื้อที่เป็นปัญหา แต่ในบางรายเนี่ยผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากล้ามเนื้อสะโพกอะค่ะ hip abductor extensor ที่อ่อนแรง แต่สำหรับผู้ป่วยที่ คนไข้ที่ยังไม่ล้มเนี่ยก็อาจจะเน้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของขา เช่น เจ็ดถึงแปด มัดของกล้ามเนื้อรอบสะโพกกล้ามเนื้อรอบขาหรือรอบข้อเท้า ซึ่งช่วยในการยืนเดินนะคะ แต่ในบางรายที่ผู้ป่วยที่ไม่สามารถออกกำลังกายได้ได้ถึง แปด มัดเนี่ยเราก็จะเลือกมัดที่สำคัญ ส่วนใหญ่ตัวเองก็จะเลือกกล้ามเนื้อแถวรอบๆสะโพกเพราะมักจะตรวจได้อ่อนแรง ก็จะให้ทำ สองถึงสาม เซตของออกกำลัง ส่วนใหญ่ก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยเพื่อให้มีแรงต้านนะคะ สมมุติเขาเริ่มเริ่มเลยก็คือยกขาตัวเองก่อนใช้น้ำหนักของขาตัวเอง พอทำได้ดีแล้วก็ใช้ยางยืดหรือใช้ถุงทรายมาถ่วงข้อเท้า แล้วก็น้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ยก็อยากให้อย่างต่ำเนี่ยทำได้ ห้า ครั้งถึง สิบสอง ครั้งนะคะ แล้วก็ทำสองรอบต่อวันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแรงหนืดไปนะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือเพื่อให้ร่างกายมันฟิตหรือว่า endurance ดีก็จะเป็นในเรื่องของการเดินหรือว่าการวิ่งเดินเร็วๆ หรือว่าวิ่งช้าๆก็ได้ มีคำแนะนำว่าถ้าเดินได้ ห้า ห้าพัน step ต่อวันในผู้สูงอายุที่สุขภาพดีก็ช่วยป้องกันการหกล้มได้นะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของการยืดเหยียดนะคะ เพื่อให้ท่าทางของข้อต่อต่างๆของร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวได้สุดพิสัย ไม่ว่าจะเป็นในบางรายเนี่ยมีการติดตึงของกล้ามเนื้อลำตัวส่วนบน ผู้ผู้สูงอายุที่ตัวงุ้มก้มลงมาเนี่ยก็จะทำให้ล้มไปข้างหน้าแล้วก็ต้องมีการยืดให้ หลังมันยืดขึ้นก็คือ back extension exercise เพื่อ stretch ในเรื่องของ posture นะคะ หรือบางรายเนี่ยในเรื่องของความยืดหยุ่นของลำตัวส่วนล่าง หรือว่าหลังส่วนล่างไม่ดีก็จะต้องมีในเรื่องของ back exercise ใน direction ต่างๆ ตามรูปสีฟ้านะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่จะต้องกังวลก็คือ posture ของคนไข้หรือผู้สูงอายุเนี่ยมักจะอยู่ในท่า flexion posture ก็คือ neck flex มาข้างหน้า trunk flex มาข้างหน้า ก็จะเป็นในเรื่องของ extension exercise เป็นหลักสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ต่อไปก็คือในเรื่องของข้อสรุปของ therapeutic exercise ตามที่กล่าวไปแล้วประเภทก็มี สี่ ประเภทหลักๆนะคะ ข้อควรระวังในแต่ละประเภทมีอะไรบ้างก็ตามในตารางนะคะ อย่างเช่นแอโรบิกเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของกลุ่ม coronary heart syndrome หรือว่าในเรื่องของ resistive exercise ที่มีการยกน้ำหนักใช้น้ำหนักก็ต้องป้องกันระวังในเรื่องของ muscle injury นะคะ ส่วนเรื่องของ balance ก็ต้องระวังในเรื่องของ falling นะคะ ในเรื่องของ dose recommend ก็ตามใน guideline ก็สามารถดูได้ อย่างเช่นแอโรบิกเนี่ยต้องทำประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาที อย่างน้อย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ก็ accumulate โดยรวมก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในบางรายทำได้ไม่นานถึง สามสิบ นาที ก็อาจจะทำสั้นๆ แล้วค่อยๆเพิ่ม แล้วก็ให้ปริมาณโดยรวมใกล้เคียง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ก็จะช่วยในเรื่องของความฟิตของร่างกาย แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่ว่าการเดินเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการทรงตัวในเรื่องของ balance ได้ด้วย เพราะฉะนั้นการเดินก็เป็นคำแนะนำที่ดีในผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ อันนี้ก็คล้ายคลึงกัน อันนี้จาก therapeutic exercise ที่พูดไปเนี่ย ก็สามารถลองจัดตารางให้ผู้สูงอายุ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการ planning ในสัปดาห์หนึ่งว่าต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่นแอโรบิกที่บอกว่า ห้า วันต่อสัปดาห์ก็สามารถดีไซน์ได้ เช่นให้เดินเนี่ยค่ะตามตาราง บางวันก็จะเว้นเว้นเดินบ้างมายืดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ สาม วันก็ฝึก balance ไปในจะเห็นว่าในบางวันก็จะฝึก strength เพราะนั้นก็คือได้ครบ แล้วก็วันหนึ่งก็ไม่ต้องทำ สี่ห้า อย่าง ก็ทำแค่ สอง อย่าง แบ่งๆกันไปก็ได้ครบแล้วนะคะ ประเด็นที่เหลือเนี่ยก็เป็น part ที่จะช่วยเสริมอย่างเช่น physical modality ก็คือเครื่องมือกายภาพ ประคบเย็นประคบร้อนแก้ประคบร้อนแก้ติดตึงนะคะติดฝืดตึงของกล้ามเนื้อใช้ใน subacute to chronic pain แต่ว่าถ้าเกิดกรณี acute pain หรือว่าบาดเจ็บเฉียบพลันก็จะใช้เย็นเพื่อลดปวดนะคะนี่เป็น thermal treatment อื่นๆก็คือเรื่องของรองเท้าก็ต้องเลือกให้เหมาะสม เช่นหน้าเท้าเนี่ยที่แคบเกินไปก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการเจ็บ ยิ่งเดินเยอะๆก็จะยิ่งเจ็บก็ต้องหน้าเท้ากว้าง แล้วก็วัสดุที่มีความยืดหยุ่นคือคือต้องไม่ฟิตเกินนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับยืดขยายตามการบวมของเท้าคนไข้ แล้วก็ในเรื่องของพื้นภายนอกของรองเท้าก็ต้องมีในเรื่องของ slip resistant ก็คือมีความ ไม่ลื่นไป เพราะฉะนั้นก็คือจะเกิดปัญหาล้มได้ ถ้าเกิดพื้นรองเท้าดูมีดอกเยอะนะคะ แต่ว่าลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เลือกให้ผู้ผู้สูงอายุเนี่ยลองใส่แล้วก็ลองเหยียบที่พื้นก่อน เพราะบางทีเราดูภายนอกมีมีมีลายเยอะเลย มีดอกเยอะเลย แต่ว่าใส่แล้วลื่นนะคะ ก็ลองใส่ถือ บางครั้งถ้าญาติไปเลือกให้ก็ลองใส่ก่อน แล้วก็ลองเหยียบดูก็ได้นะคะ แล้วก็อื่นๆก็คือจะเป็นอย่างเช่นสไตล์ก็อาจจะเป็นเวลโครหรือว่าเป็น ในเรื่องของเชือกเพื่อปรับขยายได้ตามลักษณะรูปเท้าที่เปลี่ยนไปในช่วงวันนะคะ แล้วก็จะไม่แนะนำให้ใส่รองเท้าแตะหรือว่าสวมถุงเท้าเดินในบ้าน เพราะว่าเป็นปัญหาที่เกิดปัญหาเรื่องหกล้มได้บ่อย อื่นๆในบางคนที่ทรงตัวไม่ดีจริงๆจะเสี่ยงต่อการหกล้มนะคะ ก็มีการวิจัยว่าสามารถใช้ hip protector ก็คือเป็นกายอุปกรณ์ที่ใส่เสริมเข้าไปบริเวณสะโพกอะค่ะในปัจจุบันก็อย่างจะมีกางเกงเป็นกางเกงชั้นในหรือว่ากางเกงขาสั้นสำหรับผู้สูงวัยที่สามารถใส่เป็น hip protection pad เข้าไปได้ ก็คือเสริมในเรื่องของตัวกันกระแทกเข้าไปที่สะโพก เพราะบางรายเนี่ยล้มด้านข้างก็มีตัวชิลหรือว่าเป็นตัว protect อีกแรงหนึ่งเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากกระดูกหักที่รุนแรง หรือว่าผ่อนหนักเป็นเบา หรือในบางรายก็สามารถป้องกันการหกล้มได้นะคะ ในปัจจุบันก็มีงานวิจัยว่าสามารถช่วยในเรื่องของป้องกันการเกิดกระดูกหักในผู้ป่วยกระดูกพรุนได้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ได้ผลใน setting โรงพยาบาล หรือว่าใน setting ที่มีบุคลากรการแพทย์ช่วยดูในเรื่องของความร่วมมือในการใส่ แต่สำหรับในชุมชนแล้วเนี่ยผลไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใส่นะคะ ก็สรุปว่าได้ผลแต่ว่าต้องใส่นะคะ แล้วก็อื่นๆก็จะช่วยอุปกรณ์ในเรื่องของไม้เท้าต่างๆ ก็คือเดินได้มั่นคงขึ้น หรือในบางรายที่ต้องใช้ออกซิเจนด้วย ก็จะมีในเรื่องของตัว อุปกรณ์ช่วยเดินที่สามารถใส่ถังออกซิเจนไปได้นะคะก็ข้อจำกัดตามโรคประจำตัวเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์เสริมเพื่อช่วยทำให้ไม่เป็นข้อจำกัดนั่นเองนะคะหรือในพื้นที่ที่ล้มบ่อยๆห้องน้ำก็อาจจะติดตั้งราวจับ นะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งต่างๆตามชักโครกหรือว่าเป็นติด slip mat นะคะป้องกันการหกล้มนะคะหรือว่าในบางรายเนี่ยที่บอกว่าผู้สูงอายุจะเดินได้ช้าแล้วก็ต้องรีบเอาเท้าสองข้างมาอยู่คู่กันเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาจะยกเท้าสูงข้ามธรณีประตูเขายกไม่ได้ก็จะหกล้มประจำก็อาจจะทำเป็นแรมนะคะก็เสริมแรมก็คือเป็นในเรื่องของทางลาดเข้ามาเพื่อช่วยให้เขาเดินได้ง่ายขึ้นหรือในบางรายที่ใช้รถเข็นนะคะก็คือเข็นเข้าบ้านได้หรือว่าช่วงลุก ลุกจากเตียงก็จะมีราวจับเป็นต้นเพื่อช่วยให้เคลื่อนไหวได้นี่ก็เป็นภาพการปรับบ้านนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะเรื่องของ ปัญหาการหกล้มในผู้สูงอายุเนี่ยนำมาซึ่งปัญหาสำคัญก็คือจำกัดการเคลื่อนไหวแล้วก็จำกัดการเดินการเข้าสังคมเพราะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่หากเราช่วยได้ผู้สูงอายุก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะในเรื่องของการรักษาทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะเน้นย้ำที่การออกกำลังกายเพื่อการรักษาต้องมีความเจาะจง โดยเฉพาะความแข็งแรงกำลังกล้ามเนื้อแล้วก็ความฟิตหรือว่า endurance ของร่างกายนะคะทำให้สม่ำเสมอนะคะจากน้อยเป็นมากแล้วก็ง่ายไปยากและโดยดูในข้อจำกัดส่วนบุคคลนะคะสำหรับในบางรายที่มีโรคประจำตัวส่วนสุดท้ายหากในบางรายที่ไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคงก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย สำหรับการเดินและให้ความมั่นใจเพื่อให้ผู้สูงอายุกล้าที่จะเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะหวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อทำให้การดูแลผู้สูงวัยกลับมาเดินได้อีกครั้งอย่างมั่นคงค่ะขอบคุณค่ะ